สวัสดีครับเพื่อนๆ ข่าวพวกนี้มันมีมาตลอดเลย ข่าวเรื่องมิจฉาชีพเนี่ย ซึ่งเป็นตำรวจปลอมโทรมาให้โอนเงินไปตรวจสอบ แล้วก็จริงๆข่าวมีมาตลอดนะ แต่เข้าใจนะ ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาติดตามข่าว หรือบางคนอาจจะเกิดความกลัว ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เกิดความกลัว ทีนี้เนี่ยผมอยากจะย้ำเลยนะ ย้ำบอกเลยว่า ในความจริงเนี่ยมันไม่มีตำรวจคนไหนแล้วครับ ที่เวลาจะจับผู้ร้ายเนี่ย จะโทรมาบอก เราลองฉุกใจตรงนี้ก่อนนะครับ มีไหมครับ สมมุติเราทำความผิดเนี่ย มีไหมที่ตำรวจจะโทรมาบอกเฮ้ยผมจะจับคุณแล้วนะ ผมจะดำเนินคดีแล้วนะ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่งั้นผู้ร้ายก็ไหวตัวทันสิครับ ถูกไหม ที่สำคัญเนี่ย ถ้าตำรวจคนนั้นทำแบบนั้นนะครับ เท่ากับอะไร เท่ากับเขาทุจริตนะครับ ไม่มีตำรวจคนไหนที่จะช่วยผู้ร้ายแบบนั้นนะ และที่สำคัญเนี่ย กรณีแบบนี้นะครับเขาจะออกหมายเรียกย้ำนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอแบบนี้นะ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ คุณต้องบอกเลยว่าเอาหมายเรียกมาก่อนนะครับ คือถ้าไม่มีหมายเรียกเนี่ย สมมุติว่าคดีที่มันตำรวจเขากลัวว่าจะหนีเนี่ยเขาไม่ออกหมายเรียกเขาจะขอศาลให้ออกหมายจับเลย เราก็เห็นตามข่าวใช่ไหมที่ตำรวจเอาหมายจับไปจับพวกค้ายาเสพติดนะครับ พวกไอ้แก๊งต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเขารู้ว่าจะหนีเนี่ยเขาจะออกหมายจับ แต่ถ้าเขาดูแล้วเนี่ย อาจจะยังไม่หนีเขาจะออกหมายเรียกนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ให้ขอหมายเรียก หรือถ้าเขาขู่ยังไงก็ตามเนี่ยเราย้ำตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวนะครับ ที่สำคัญเนี่ย มันไม่มีหรอกครับโอนเงินมาตรวจสอบตำรวจที่ไหน ไม่มีหรอกถ้ามันมีความผิดจริงๆเนี่ยเขาจะอายัดบัญชีของคุณนะครับ หรือถ้ามีคนไปแจ้งความเนี่ย คนที่เป็นโจทก์เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาอาจจะขอให้ตำรวจเนี่ยขอหมายศาลให้ไปที่ธนาคารไปอายัดบัญชีของคุณได้ บัญชีของคุณจะโดนอายัดโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณทำความผิดนะครับ ถ้าเขาจะทำนะครับเขาไม่มาบอกหรอกครับ ไม่มีรับรองไม่มีตำรวจที่ไหนที่จะโทรมาบอกนะ ไม่งั้นผู้ร้ายโจรมันก็รู้สิครับ ก็รู้ตัวสิครับว่า <laughs> ใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่คือเรามองในความเป็นจริงเนี่ยนะครับจู่ๆผมเป็นตำรวจเนี่ย ผมจะจับคนร้ายเนี่ย ผมจะโทรไปบอกไหมเฮ้ยคุณทำความผิดนะ เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีกับคุณนะ ไม่มีหรอกครับ มีแต่ว่าจะออกหมายเรียกมาก่อน ย้ำอย่าไปเชื่อเรื่องแบบนี้ ไม่งั้นมันก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ข่าวนี้มีตลอดนะครับ เยอะมากจำไว้นะครับ ไม่มีตำรวจที่ไหนจะโทรบอกคนร้ายเพื่อให้รู้ตัวไว้ครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ